ณ โรงทานในสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย กรุงเทพมหานครนี้ อาหารหนึ่งมื้อที่ผู้อับจนได้อาศัยประทังชีวิตมีความหมายยิ่งนัก เพราะหมายถึงการต่อชีวิตให้ยืนยาวไปได้อีกหนึ่งวันด้วยความหวัง นอกจากนี้ โครงการน้ำพระทัยพระราชทานที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโปรดให้จัดตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ยังสะท้อนให้เห็นถึงน้ำพระราชหฤทัยห่วงใยที่ได้พระราชทานแหล่งอาหารกลางกรุงแห่งนี้ขึ้น สมเด็จพระบรมราชินีนาถทรงตระหนักดีว่าแผ่นดินไทยยังมีความอุดมสมบูรณ์เพียงพอที่จะพัฒนาไปสู่การเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของโลก โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในด้านการสร้างแหล่งผลิตอาหารได้ปรากฏในหลายภูมิภาคของประเทศ โครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ แหล่งสร้างงานสร้างรายได้ ทั้งยังเป็นสถานที่เรียนรู้ด้านการเพาะปลูกและการเลี้ยงสัตว์แก่เกษตรกร สถานีพัฒนาการเกษตรที่สูง เป็นสถานที่ทดลองปลูกพืชเมืองหนาว แหล่งความรู้สำหรับเกษตรกร และทำหน้าที่ฟื้นฟูป่า
อ่าพอละลึกได้ที่แล้วถึงกล้าถึงจะแข็งแรงเนาะ
ธนาคารอาหารชุมชน แหล่งสะสมอาหารของชุมชน ให้ชุมชนสามารถเลี้ยงตนเอง และรักษาป่าอย่างยั่งยืน แหล่งสะสมอาหารทั้งหมดนี้เปรียบได้ดังเมล็ดพันธุ์ที่สมเด็จพระบรมราชินีนาถได้ทรงหว่านไว้ด้วยความหวังว่า สักวันพื้นแผ่นดินจะได้ฟื้นคืนมาเลี้ยงชีวิตลูกหลานไทยให้อุดมสมบูรณ์สืบไป ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ข้าพระพุทธเจ้า สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม